มาชมกันนะครับคู่นี้สาวรถถังกับเดอะโรส การแข่งขันในสาย เอ คู่ที่สอง สองต่อศูนย์คะแนนครับตอนนี้เดอะโรสนำไปแล้ว ยังได้เสิร์ฟต่อ อึ๊บบอลแรกสวยงามยกมาแซกว่าไง กรรมการยังเล่นต่อครับตอนนี้ยังไม่เป่า ยังไงครับโค้งหัวเสาตี เลือก หนึ่งต่อสองคะแนน เปิดโดยน้องตะวัน บอลแรกไม่เข้าจุดครับเดอะโรสจะทำยังไง ตีลูกนี้ ยังเกี่ยวเอาไว้ได้ปึ๊บอ๋อไม่ได้แล้ว นำไปที่สามต่อหนึ่งคะแนน บอลแรกเข้าจุดดีครับเลือกบอลสั้นอ่าตกไปหน่อยลูกนี้สี่ต่อหนึ่งคะแนน อ่าบอลล้นข้ามไปครับแต่เป็นแต้มของสาวรถถังสองต่อสี่คะแนน
แซก
บอลแรกไม่ค่อยเข้าจุดครับยกมาที่หัวเสาหลังตียังไงตีออกไปเองครับไม่ทัดใดๆตามมาติดๆที่สามต่อสี่คะแนน เสิร์ฟโดยน้องแซค หมายเลขหนึ่งของทีมสาวรถถัง ตีลิเบโรมาลูกนี้บอลแรกไม่เข้าจุดยังไงต้องแก้ไข โดนจบลงไป ทำให้สกอร์ตอนนี้เท่ากันแล้วครับสี่ต่อสี่คะแนน นี่ยังกินกับตันฉันนะเด้อ ฉันหิวข้าว ไอ้ลอยมาลูกนี้ตี กรรมการบอกว่าเป็นโฟบอล
ลมเนาะ
เหรอ เหรอ เสียไปเองครับแต้มนี้ห้าต่อห้าคะแนน ตอนแรกเหมือนจะล้นแต่ยังแย่กันอยู่นะลูกอ่า แล้วอ่าแล้วก็ผ่าน หกต่อห้าคะแนน เปิดลอยๆมาลูกนี้ตอนแรกเข้าจุดอยู่เลือกมาที่หลังตีเรียบร้อยยังอยู่ครับแต้มนี้ แก้ไขข้ามไปแล้วอ่ายังไงยังไงบอลสั้นตียังเกี่ยวเอาไว้ได้เป็นโอกาสของรถถังรถถังไว้ไงหยอดยังเก็บไม่ได้อยู่เดอะโรสเดอะโรสสวนด้วยกันหยอดเหมือนกันยังไงครับตอนนี้ มาที่หัวเสาเดเดไหมซับยังเกี่ยวไม่ได้ริโบโน่เร็วอยู่ครับตอนนี้ยังไงออกไหมยังไม่ออก หัวเสาอีกแล้วตีเรียบร้อย นำไปแล้วครับสาวรถถังเจ็ดต่อห้าคะแนน เมื่อกี้นี่เป็นแค่การจำตีเท่านั้น ตอนแรกไม่เข้าจุด แล้วยังว่าตีออกไปเองครับลูกนี้แปดต่อห้าคะแนน ขออนุญาตชี้แจงก่อนนะครับว่าในหนึ่งเซตแต่ละทีมสามารถขอเวลานอกได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น และทำเวลานะครับ นำไปที่เก้าต่อห้าคะแนน ที่บอกว่าข้าวไข่เจียวแล้วไง หาบอลลูกนี้อึ๊บได้ไหมได้อยู่แต่ต้องตีบอลข้ามไปครับโอกาสเสารถถังทำอะไรครับยังไงเลือกมาที่บอลสั้นตรงเข้าไป เรียบร้อย สิบต่อห้าคะแนน เหรอ อืมตีดีมากครับลูกนี้ สับลงไปในสามเหลี่ยมของ สาวรถถัง หกต่อสิบคะแนน ตอนแรกไม่เข้าจุดต้องแก้ไขครับสามเมตรแล้วต้องไปไม่ได้ตีออกไปเองครับลูกนี้ตีตื้นมาที่เจ็ดต่อสิบคะแนน เหรอ เอารับเสิร์ฟเคี่ยวมาลูกนี้บอลแรกไม่เข้าจุดต้องแก้ไขแล้วเธอเลือกสับเลยยังเก็บเอาไว้ได้อยู่ริโบโนบอลเสาหินครับบอลลูกนี้ กินค่ะ แปดต่อสิบคะแนน ซับจิ เกือบได้แล้วนะครับเมื่อกี้สิบเอ็ดต่อแปดคะแนน เสิร์ฟลอยๆมาลูกนี้ โยกหัวเสาตีทัดไว้กรรมการบอกว่าไม่ทัดใดๆทั้งสิ้นครับลูกนี้สิบสองต่อแปดคะแนน อันแรกไม่เข้าจุดครับต้องยกสามเมตรแก้ไขแล้ว เป็นการตีใส่ขาข้างของทีมฝ่ายตรงข้ามครับเมื่อกี้ สิบสามต่อแปดคะแนน ยังไงครับหัวเสาตีพัดบล็อกออกไปอย่างสวยงามตีตื้นมาที่เก้าต่อสิบสามคะแนน อ่าเสิร์ฟพลิกเน็ตลงไปสิบต่อสิบสามคะแนน หัวเสาน้องตะวันว่าไง ตีข้ามบล็อกแต่ยังเก็บเอาไม่ได้อยู่ ต้องแก้ไขแล้วครับอึ๊บได้อยู่เป็นโอกาสของรถถังไว้ในสามเมตรแต่โจมตีไม่ได้ครับลูกนี้เคาน์เตอร์ข้ามไปมาแล้วโอกาสโดรถจะทำได้ไหมโอ้โหกรรมการให้ทำได้ตอนนี้สิบเอ็ดต่อสิบสามคะแนนตีตื้นมาแล้ว ยังได้เสิร์ฟอย่างต่อเนื่องครับเบอร์เจ็ด ยังไงหัวเสาตะวัน ยังไงกรรมการบอกว่าออก สิบสองต่อสิบสามคะแนนแล้วตอนนี้ตีตื้นมาแล้ว อ่าเสิร์ฟเสียไปเลยเป็นสิบสี่ต่อสิบสองคะแนน อย่างแรกไม่เข้าจุดครับลิเบโรยกมาที่หัวเสา ยังออกครับลูกนี้สิบห้าต่อสิบสองคะแนน อย่างแรกเข้าจุดสวยงามหัวเสาอีกครั้งหนึ่ง ตีพัดบล็อกออกไป สิบสามต่อสิบห้าคะแนนครับตอนนี้ จะตีเสมอได้หรือไม่ เสิร์ฟโดยหมายเลขสิบหกของเดอะโรส ตีมาที่โลบอลแรกสวยงามตีแซงมาลูกนี้ยังเก็บเอาไว้ได้เอาแล้วครับโอกาสเดอะโรสมาถึงแล้วยอดเรียบร้อย สิบสี่ต่อสิบห้าคะแนน จะตีเสมอได้ไหมเสิร์ฟมาอึ๊บบอลแรกสวยงามแบบนี้สามเมตรลอยมาใกล้ๆเรียบร้อย สิบหกต่อสิบสี่คะแนน สิบหกต่อสิบสี่คะแนนครับตอนนี้ บอลแรกไปเข้าจุดหัวเสาอีกครั้งอีก เป็นสิบห้าต่อสิบหกคะแนน นี่ยังกินได้เนาะ เอาละครับตอนนี้สิบหกต่อสิบหกคะแนน ตีเสมอเป็นที่เรียบร้อยครับเดอะโรส ลอยลอยมาบอลแรกเข้าจุดแล้วมาที่แซดยอตีซ้ายยังเกี่ยวเอาไว้ได้อยู่แล้วตีหลัง โอ้โหทัชหรือเปล่ากรรมการบอกว่าทัชบอลน้องตะวันนะครับ ทำให้ตอนนี้สิบเจ็ดต่อสิบหกคะแนนเดอะโรสนำไปแล้ว เสิร์ฟมาลูกนี้บอลแรกสวยงามมากเลือกมาที่หัวเสาตี อ่าเป็นทัชบอลครับสิบเจ็ดต่อสิบเจ็ดคะแนน เสิร์ฟโดยน้องตะวันตีลิเบโรครับบอลแรกเข้าจุดแบบนี้โยกมาที่ตีหลังตียังเซตได้ไหมไม่ได้แล้ว สกอร์ขึ้นนำไปที่สิบแปดต่อสิบเจ็ดคะแนน เสิร์ฟมาลูกนี้บอลแรกเข้าจุดแล้วยังไงหลังยังเกี่ยวเอาไว้ได้อยู่ครับเป็นตีบอลของสาวรถถังแล้วหัวเสาอีกครั้งโอ้โห มาแล้วครับแม่มณีเธอมาพร้อมกับอีโต้คู่ใจของเธอตอนนี้สิบแปดต่อสิบแปดคะแนน กระโดดทีแทบข้ามเน็ตแล้วครับเสิร์ฟโดยน้องซันนี่ หัวเสา อ่าเป็นพัด ออกไปครับสิบเก้าต่อสิบแปดคะแนน บอลแรกเข้าจุดสวยงามแล้วสั้นเรียบร้อยสิบเก้าต่อสิบเก้าคะแนนครับตอนนี้ เอาละครับหัวเสา บอลลง ยี่สิบต่อสิบเก้าคะแนน โอ้ เป็นเอสครับลูกนี้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าคะแนน ยังได้เสิร์ฟต่อลูกนี้บอลแรกเข้าจุดมาแล้วครับแม่มณีควงอีโต้มาแล้วเรียบร้อย ยี่สิบต่อยี่สิบเอ็ดคะแนน ห่างกันเพียงแต้มเดียวเท่านั้นเสิร์ฟที่ลิเบโรครับลูกนี้บอลแรกเข้าจุดชาร์จบอลอ่าแต่เพื่อนบอกว่า ไม่ข้าม ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ดคะแนน เสิร์ฟมาลูกนี้บอลแรกยังเข้าจุดดีแล้วหัวเสาอีกครั้งตีรูดบล็อกลงไปในแดนของสาวรถถัง ทำให้สกอร์ขึ้นนำไปที่ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดคะแนน บอลแรกเข้าจุดครับน้องตะวันว่ายังไงจับ เรียบร้อย ยี่สิบสองต่อยี่สิบสองคะแนน ยังไงลูกนี้หัวเสาอีกแล้วยังไงได้ไหมเอ๊ะเอา ยี่สิบสามต่อยี่สิบสองคะแนน เสิร์ฟโดย เบอร์ยี่สิบครับลูกนี้ยังไงตะวันเคาะเคาะได้อยู่เอาละครับโอกาสเดอะโรสมาแล้วหัวเสาเคาะ อะไรยังไงไม่ชัดนะครับลูกนี้ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสามคะแนน อีกดูแต่ผู้ชายอยู่นั่นแหละเก็บบอลด้วยลูก เนาะอืม ตีสามตีสี่ก็หาขี่ออกมารับเกณฑ์น้อยอีก หาทำนะเอาแล้วไงอีกนะเอาหูกรรมการบอกว่าบอลออกนะคะบอลออก เป็น set point ของสาวรถถังยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสามคะแนน บอลแรกไม่เข้าจุดครับต้องแก้ไขสามเมตรว่ายังไงตีลอยๆอ้าว เป็นการเข้าใจผิดนะครับตอนนี้ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่คะแนน ยังไงครับได้ไหมได้ไหมไม่ได้แล้ว เดอะโรส นำไปที่ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสี่คะแนน แรกเข้าจุดนี้ครับสั้น โอ้โหเคาะลงไปครับ ข้อมือดีจริงๆ ยังไงหลัง อ่า ตีออกไปเองครับลูกนี้ ยี่สิบหกต่อยี่สิบห้าคะแนน แรกเข้าจุดครับเลือกมาที่ที่หลังอีกครั้ง ตีออกไปเองครับทำให้จบสกอร์ไปได้ด้วยสกอร์ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้าคะแนน